สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณก็จะมาแกงกะหรี่ญี่ปุ่น อันนี้ก็จะมีแอปเปิล มีมันฝรั่ง มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็แครอท อันนี้วัตถุดิบเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีมันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ แครอท แอปเปิล เครื่องแกงกะหรี่นี่ก็ซื้อสำเร็จมา แล้วก็น้ำมันพืช เนื้อหมูประมาณครึ่งโล แล้วก็จะมีน้ำเปล่า คนไหนอยากได้รสเผ็ดอีกสักหน่อยก็เติมพริกไทยกับเกลือไปได้นะคะ อันนี้ย่าน้องคุณคิดว่าของย่าน้องคุณไม่ต้องเติม อันนี้ย่าน้องคุณก็เพิ่งทำครั้งแรกเนาะ ลูกเขาอยากกิน ลูกก็เลยชวนทำครั้งแรก แต่ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะออกมายังไง ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าย่าน้องคุณก็ไม่เคยทำเนาะ จะทดลองทำ อันนี้ก็จะอบปีกไก่ไว้กินกับแกงกะหรี่ ปีกไก่นี่ก็ อบยังไม่สุกนะคะ เหลืออีกด้านหนึ่ง ย่าน้องคุณเอามาให้ดูก่อน อันนี้มันมีฟองเราก็ช้อนฟองมันออกนะคะ ช้อนออกให้หมดเลย ตุ๋นไปนะคะ ตุ๋นไปประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ ก็แล้วแต่เนื้อหมูด้วยเนาะ ถ้าเนื้อ ถ้าเนื้อหมูมันเปื่อยยากเราก็ประมาณ สามสิบ นาที บางทีมันก็อาจจะไม่ถึง อันนี้ย่าน้องคุณ ก็ไม่เคยทำนะ เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เบาๆเป็นขวด
เสร็จแล้วค่ะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่น วันนี้อยากกินของญี่ปุ่นเนาะ จะกินคู่กับไก่อบ หรือจะไก่ทอด หรือจะหมูทอด หรือว่าจะไข่ข้นก็ได้ แต่พอดีมันมีไก่เนาะ ก็เลยเอาไก่มาอบ น่ากินไหมคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆคลิปนี้ย่าน้องคุณก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีตลอดมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกบ้านโชคดี แล้วก็มีคลิปปังๆปังๆนะคะ